สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นายตี๋ สี่ ตาพาเพื่อนๆมาอยู่บริเวณ ริมถนนมิตรภาพครับตอนนี้ผมกำลังเดินทางจะเข้าไปทางจังหวัดโคราชครับ พามาแวะ กินข้าว ร้านดังของเมืองโคราชครับแหม เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าคือที่ไหน นี่ครับ ขาหมูหินดาดนะครับสาขาหนองแค ติดถนนมิตรภาพก่อนเข้าตัวเมืองหนองอ่าโคราชนะครับวันนี้มาแวะมากินเดี๋ยวพาไปดูครับว่า ข้างในร้านบรรยากาศเป็นยังไงครับบรรยากาศ ร้านข้าวขาหมูหินดาดนะครับเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินชื่อเสียงนะครับของ ร้านข้าวขาหมูร้านนี้นะครับ ผมมันก็มากินประจำเหมือนกันเดี๋ยวไป
นี่นะครับบรรยากาศภายในร้าน
ดูดีกว่าว่าเมนูร้านมีอะไรบ้างสั่งอาหารไปแล้วเดี๋ยวรอสักครู่ มาดูอาหาร ที่ สั่งแล้วกันว่าเป็นยังไง
ขาหมูแกงจืดคะน้าข้าวหนึ่งข้าวมันหนึ่งน้ำน้ำแข็งห้าร้อยยี่สิบ ค่ะ
นี่นะครับสำหรับ ร้านข้าวขาหมูหินดาดนะครับ วันนี้มากินช่วงเที่ยงพอดีคนเยอะครับเพื่อนๆท่านไหนที่มีโอกาสอ่า ได้แวะมาที่โคราชนะครับก็ แวะมารับประทานได้ครับอยู่ติดถนนมิตรภาพเลยนะครับก่อนเข้า ตัวเมืองโคราชประมาณสามสิบโลนะครับเขาเรียกว่าสาขา หนองแคนะครับ เลยแยกที่จะไป อำเภอพิมายมานิดเดียวนะครับแยกไฟแดงพิมายขี่มาไม่ถึง กิโลหนึ่งก็อยู่ซ้ายมือนะครับมีป้ายบอกตลอดทางเลยนะครับ นี่รออาหารก่อนเนาะ
เมนูที่สั่งนะครับมาทีหลัง
คือต้มยำขาหมูนะครับร้อนๆเลย
จานนี้ร้อยยี่สิบนะอ่ะ มากินกันดีกว่าครับ
เป็นเป็นลายรูปอะไรเป็นรูปอะไร ดีออนสองเดี๋ยวแป๊บนึงขอนี่ ตรงไหนว่าเมื่อกี้เนี่ย อ่อน อาจารย์ ไม่ได้เป็นเลยสู
ร้อยครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมสั่งข้าวขาหมูพิเศษไปสองจานแล้วก็ต้มยำขาหมูนะครับน้ำราคาก็สองร้อยห้าสิบบาท ใช้ แอปโครงการมสามสามไทยชนะได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ มีโอกาสแวะเวียนมาก็มาชิมได้ครับ Kha Mu Hin Dad นะครับ ของ ที่โคราชนะครับ อยู่เลยแยก ทางไปอำเภอพิมาย นิดเดียวนะครับก่อนจะเข้าตัวโคราชประมาณ สามสิบกิโล มีหลายสาขานะครับหลายสาขาในตัวเมืองโคราชก็มีอยู่แถวๆอ่าอนุสาวรีย์ย่าโมนะครับ วันนี้ ขอตัวไปแล้วครับขอเดินทางต่อกันหน่อยละกันจะเข้าไปในตัวโคราชอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ